Puerta del Sol นะครับหรือว่า Sun Square นะครับ Puerta del Sol หรือว่า Sun Square นะครับเรียกว่าเป็นจัตุรัสพระอาทิตย์นะครับชื่อก็คือเป็นจัตุรัสพระอาทิตย์นะครับที่นี่จะมีหลักกิโลเมตรที่0นะครับที่เราจะต้องไปเหยียบนะครับอันนี้เป็นรูปปั้นของหมีปีนต้นสตรอเบอรี่หรือหมีปีนต้นมาโดรโยนะครับอันนี้ก็ต้องต่อแถวเพื่อไปถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของ Sun Square หรือว่าจัตุรัสพระอาทิตย์ นะครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ Puerta del Sol นะครับ เป็น Sun Square หรือว่าจัตุรัสพระอาทิตย์นะครับ หลักกิโลเมตรที่0ก็อยู่ที่นี่นะครับ นี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ กรุงมาดริดนะครับก็คือ หมีปีนต้นมาโดรโยนะครับ คนก็จะมารอถ่ายรูปกับรูปปั้นนี้นะครับเมื่อกี้เราถ่ายกันไปแล้ว นี่นะครับ จากหมีปีนต้นมาโดโยนะครับ ก็จะเดินมานิดนึง จุดนี้เรียกว่าเป็น Puerta del Sol นะหรือว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่0หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่กรุงมาดริด ตึกนี้นะครับที่มีคนอยู่หน้าตึกเยอะๆนะก็คือเขาไปรอถ่ายรูปกับหลักกิโลเมตรที่0มานะครับ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายใกล้ๆนะครับ วันนี้วันที่ 11 เมษายนนะครับ 2566 เวลาประมาณ 11:30 น.
The first time I thought it was
กำลังจะเดินไปหลักกิโลเมตรที่0นะครับ นี่นะครับหลักกิโลเมตรที่0นะครับ คนก็จะมารอถ่ายรูปกันนะครับกับหลักกิโลเมตรที่0
หลักกิโลเมตรที่0นะครับที่เราต้องไปเหยียบนะครับเนี่ยนะครับเป็นหลักกิโลเมตรที่0นะครับกม.0นะครับเขาบอกว่าถ้าเราไปเหยียบแล้วเราจะได้กลับ มายังกรุงมาดริดประเทศสเปนอีกครั้งนะครับอันนี้เป็นเมโทรโซลนะครับก็คือ Puerta del Sol
อันนี้เดี๋ยวถ่ายวนอีกรอบหนึ่งครับเป็น Puerta del Sol นะครับ จัตุรัสพระอาทิตย์นะครับ เมื่อกี้ที่เดินไปถ่ายรูปก็คืออยู่ตรงนั้นนะครับหลักกิโลเมตรที่0เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางในกรุงมาดริด ก็ตรงนั้นก็เป็นหมีปีนต้นมาโดโยนะครับ
ที่ Puerta del Sol นะครับจะมีรูปปั้นของพระเจ้า Carlos ที่ 3 ขี่ม้ายกขาหนึ่งขาอยู่ด้วยนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับแต่ว่าตอนเราไปนี่ ถูกซ่อมแซมอยู่นะครับเอาผ้าสีขาวคลุมไว้อยู่นะครับ